มันหัวได้สมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ บรรยากาศเล็มอ้อยท้ายฤดูกาลนะครับ ทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร เบอร์ซี่ของนายัด เล็มอ้อยครับ ตอนนี้เป็นช่วงเล็มนะครับ เพราะว่า แปลงใหญ่เอาออกหมดแล้วนะครับ เหลือเป็นหย่อมๆเป็นบริเวณที่เป็นเนินนะครับ เดี๋ยวครับ เอาทีละตอน <laughs> เอาทีละตอน โอ้คนขู่มันไงพี่พี่น้อง บรรยากาศ นะครับในไร่อ้อยครับ ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับ รถคันนี้นะครับแรงดันเป็นพวกพ่านพวกกินอ้อยอยู่พักหนึ่ง ประหยัดเพิ่นหัวได้สมแล้ว อ้อยมันกวดๆเหียนๆนะครับพี่น้อง เนี่ยครับอ้อยมันไม่ได้อ้อยใหญ่นะครับ มันใกล้สายไฟแรงสูงพี่น้อง ต้องตัดระมัดระวัง อ้อยมันได้น้อยเลยพี่น้อง ง่ายง่อมแล้วไปเลย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูตอนกลับมานะครับ ผมให้ดูรถ นะครับอ้อยแปลงนี้นะครับเห็นไหมครับ ลำไม่ถึง มันต้นเล็กๆครับเนี่ยกำลังวิเคราะห์กันมาพอมันเป็นอ้อยตอมจะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ไม่ได้นะครับ เอาเสด็จบางคนกูมันน้ำอะไรมาเนี่ย <laughs> บ้านใดเนาะครับ นอกจากปลาบ่ อ๋อมันต้องอย่าง <laughs> แล้วเราบ่ครับ อ๋อ เท่าไหร่เนาะ อ๋อราคาใกล้ๆกันล่ะ ลงร้านไหนร้านร้านมันในเราร้านไหน อ๋อ อ๋อโอเคครับ อ๋อ วันนี้ผมมาไทยรถตัดอ้อย <laughs> นะครับก็ไป ทุ่งไหนนะครับก็จะเจอ แต่ อย่างนี้แหละครับก็ งานทางด้านการเกษตรเนาะ นะครับวิถีของประเทศเราก็เป็นวิถีของการเกษตรนะครับ เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็มันเนี่ยนะครับยืนอยู่ที่สองบาทสิบสตางค์นะครับก็พอได้อยู่ ตันละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับไข่อ้อยอยู่ แต่อ้อยเพิ่นมันมันมันมีหลายอัน นะครับ เนี่ยครับมันมันมันกูดกูดเนี่ยภาษาบ้านเขากูดกูดเนี่ยพี่น้อง มันไม่เต็มที่ เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ไรอ้อยครับ รถเบอร์ซี่นายัดเมื่อวานนี่ ติดทั้งวันเลยครับ สะดวกสบายครับใช้รถตัดอ้อยแต่ว่าปัญหานะครับโจทย์ที่จะต้องตีต่อไปคือทำไมอ้อยมันไม่งอก มันไม่เกิดตามตามสิ่งที่ลงทุนไปนะครับ ก็สิปวดหัวอยู่แล้วบอกเจ้าของเพิ่นนะครับ คือน้ำหนักมันหายเยอะพอมันเป็นอ้อยตอครับ สมมุตินะครับ เคยได้หมื่นตันนะครับตอนเป็นเป็นอ้อยแต่นี้มันไม่ถึง มันหายไปเยอะครับ แล่นเร็วเลยแบบนี้ นะครับมันวิ่งเลยเห็นไหมครับมันแทบจะไม่มีอ้อยเลยครับ มันวิ่งครับ มันแทบจะไม่ได้กินอ้อยเลย